มาดู ในเรื่องของการประชุมครม.กันบ้างค่ะคุณผู้ฟังคะหลายท่านได้สงสัยว่าเอ๊ะเราได้นายกคนใหม่แล้วแต่ทำไมครม.เมื่อวานนี้ยังคงเป็นครม.ชุดเก่านะคะในการประชุมกันอยู่นะคะคุณผู้ฟังซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าทาง เลขาครม.นะคะได้มีการชี้แจงครม.นะคะยังสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้นะจนกว่ารัฐบาลชุดใหม่เนี่ยจะมีการถวายสัตย์ปฏิญาณตนนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งเป็นการประชุมนัดสุดท้ายของรัฐบาลชุดปัจจุบันว่าคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้สอบถามหลายประเด็นค่ะโดยเฉพาะเรื่องรักษาการหรือการปฏิบัติหน้าที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีในกระทรวงต่างๆว่าสามารถดำเนินการได้จนถึงวันใดโดยนางณัฐจารีอนันตสินเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้ชี้แจงต่อที่ประชุมว่าสามารถดำเนินการได้จนกว่าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่จะมีการถวายสัตย์ปฏิญาณตนก็จะต้องยุติการเซ็นเอกสารต่างๆทันทีนอกจากนี้นะคะยังได้สอบถามถึงการดำเนินการยื่นบัญชีทรัพย์สินของสสที่เป็นรัฐมนตรีด้วยและหลังจากนี้ค่ะจะเป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีใหม่ที่จะเข้ามาบริหารราชการแผ่นดินตามที่ให้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนนะคะก็เดี๋ยวในช่วง4เดือนนี้ต้องมาดูนะคะว่านโยบายอะไรจะเกิดขึ้นบ้างแต่เห็นกันอย่างชัดเจนแล้วนะคะจากรัฐบาลชุดใหม่นี้ก็คือในเรื่องของโครงการ คนละครึ่งนะคะที่บอกว่าจะนำกลับมาใช้อย่างแน่นอนนะคะ